เริ่มปุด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 แล้วนะ ก็รีบเอาอันนี้ไปครับ ใส่เข้าไปเคตันหลบคิด สวัสดีค่ะ Mom Kitchen and Review มาอีกแล้ว วันนี้เราจะรีวิวตัวนี้นะคะ ที่เราได้มาเป็น hot pot นะคะ hot pot หม้อร้อนนะคะ ที่เราสามารถทำเองได้กำลังฮิตอยู่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังฮิตอยู่เลยของ Hai Di Lao นะคะ เป็น hot pot ที่ชื่อดังมากๆ ยังไม่เคยไปกินที่ร้านจริงๆเลยนะคะ เราก็ซื้อแบบนี้มาลองทำดู วันนี้เราจะมีผู้ช่วยด้วยนะคะ เป็นหนุ่มน้อยทั้งสองคน โอเค วิธีการก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะแพ็กเกจอะไรออกมาให้หมดนะคะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ รู้สึกว่ารอแค่นี่15 นาทีนะคะ มีอันเดียวที่อ่านออกนะคะ นอกนั้นไม่เป็นภาษาจีนหมดเลย อ่านไม่ออก โอเค แกะเลยลูก แกะออกมาเลยครับ โอเค มา เดี๋ยวแม่ทำต่อ เดี๋ยวแม่ทำต่อ เพื่อนๆจะได้เห็นชัด โอเค แกะอันนี้ออกมาเลยเนาะ อึ๊บ อ้าว ขาดซะนั้น ก็สำหรับคนที่อ่านไม่ออกในกรณีที่มันเป็นภาษาจีนน่ะ ก็มันไม่ยุ่งยากอะไร อันนี้ก็คือวิธีการนะคะ นี่ทุกอย่างมันเป็นภาษาจีนหมดเลยอ่ะ นะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำให้ดูแล้วกันนะคะ เพราะเราดูมาวิธีการมาหลายหลายคลิปแล้วนะคะ โอเค นี่ก็คือเครื่องปรุงที่ของที่อยู่ข้างในนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างลูก ข้างล่างนั่นเป็นอะไร <laughs> โอเค อ่านไม่ออกนะคะ ดูแต่ว่าอันที่เราเอามาเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเป็นน่าจะเป็น vegetarian นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ เพราะมันไม่มีรูปเนื้อสัตว์อยู่ข้างนอก นี่นะคะ ก็จะเป็นรสผักนั่นเอง แล้วเราก็เลือกแบบไม่เผ็ดนะ ใครอยากได้เผ็ดๆก็สามารถเลือกได้มีหลายรสชาติเลยนะคะ ฮอตพอตตัวนี้นะ โอเค เราจะมาใส่นี่นะคะ เครื่องปรุง เดี๋ยวก็จะโชว์ให้ดูมีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นถุงที่ทำความร้อนนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็มีทั้งหมดตามนี้เลยนะคะ เยอะอยู่พอสมควรนะเนี่ย โอเค มีทั้งหมด 4 ห่อนะคะ ส่วนอันนี้จะแกะให้ดูเป็นช้อนกับตะเกียบ อึ๊บ แกะสิลูก พี่ๆเขารอชมอยู่ <laughs> แกะไม่ออก <laughs> เดี๋ยวแม่แกะ ลืมเอา แกะได้แล้ว แม่แกะได้แล้ว นี่นี่นี่ โอเค อันนี้นะคะเป็นตะเกียบนะคะ สำหรับบางคนที่ตะเกียบมันเป็นไม้แล้วมีไอ้ดำๆติดมาแบบนี้นะคะ นะไอ้ตัวนี้นะคะ ตัวสีดำนี้นะ มันก็คือตัวที่ต่อตะเกียบนะคะ บางคนบอกเป็นหลอดเอาไปดูดไม่ใช่นะ <laughs> เป็นที่ต่อตะเกียบนะคะ ตัดนะลูก เนี่ยต่อตะเกียบแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะได้ตะเกียบ เห็นไหม คลิปไปยืนตรงโน้นแล้วมันเป็นเงา นะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลย โอเค อันแรกนะคะ เราจะใส่เครื่องปรุงนะคะ พวกเส้นพวกอะไรลงไปก่อน อ่ะ ใส่มันเลย เด็กๆเขาก็รอชิมนะ ใส่มาลูก อันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ไปแคมปิ้งนะคะ หรือว่า ไปที่ไหนก็ตาม อันนี้ลูกใส่ต่อนะคะ ไปแคมปิ้งหรือว่าไปเที่ยวนะคะ เป็นอาหารแบบว่า สะดวกรวดเร็วนะคะ แล้วก็ไวด้วย จับ ที่ต้องการน้ำร้อนไม่ต้องต้มน้ำร้อนอะไรพวกเนี้ย ใส่ลงไปเลยลูก โอเค อันนี้เป็นผักนะคะ เป็นพวกเห็ดพวกอะไร โอเค ใส่กล่องต่อไปเลยครับ
This.
เดี๋ยว
This?
อันนั้นแหละ อันนั้นแหละ ใส่เลยลูก นี่ เคต้าระวังหก เดี๋ยวให้พี่คิดแกะ เดี๋ยวให้พี่คิดตัด อันนั้นซอสใช่ไหมลูก ใช่ซอสไหม เอามาให้หม่าม้าดูก่อน
Yeah, it looks like it.
โอเค ซอสใส่ทีหลัง อ่ะ อันนั้นแกะอันนั้นไป อันนี้จะเป็นซอสนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังเนาะ เดี๋ยวเราจะให้น้องคิดใส่เนื้อสัตว์หรือเปล่าไม่ แน่ใจ
Say that.
เดี๋ยว เอาถือ อันนั้นอะไรลูก เดี๋ยวให้แม่โชว์ให้เพื่อนดูก่อน ถือไว้
Legal.
เป็นเหมือนพวก ผักอีกแหละ เป็นรากบัว เป็นเห็ด เป็นอะไรนะคะ สาหร่าย รู้สึกอันนี้เป็นแนว vegetarian นะใครที่อยากจะแซบก็ไปหาแบบแซบๆเอานะคะ
Can I get in now?
ใส่เลยลูก
Okay,
อันนี้เป็นซอสนะคะ อุ้ย ออกแนวพริกเผา พริกเผานิดนึง น่าจะเผ็ดๆอยู่ กลิ่นหอมเลยอ่ะ อ่ะ พอแล้วลูก พอแล้วลูก เดี๋ยวแม่ใส่ที่เหลือเข้าไป กลิ่นหอมมากเลย เหมือนจะเป็นพริกๆของเขาอะนะ เดี๋ยวโชว์ให้ดู อันนี้นะ ใส่ลงไปทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไป มันก็จะมีเส้นบอกตรงนี้เห็นไหม มันก็จะมีเส้นบอกนะคะ ท่านอย่าใส่เกินนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเยอะเกินไปแล้วรสชาติมันจะไม่ได้นะคะ
Pour one in.
โอเค เดี๋ยวเราจะมีให้ผู้ช่วยเราช่วยใส่ โอ้โห วันนี้ผู้ช่วยเยอะ อ่ะ
Mom, pour one in.
ไททันมา
I put water in.
เคตันใส่น้ำ อย่าให้เกินเส้นนี้นะอย่า
In here?
ใส่ไปเลยลูก ใส่ไปเลยครับ
All of it?
เดี๋ยวมามีบอกว่าพอเมื่อไหร่ ใส่ไปอีก ใส่ไปอีก ใส่ไป ใส่ไป
Bye, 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 bye.
พอแล้วครับพอแล้วครับ โอเค อย่าให้เกินเส้นนะคะ ประมาณเส้นก็ประมาณนี้
No, I want it.
ต่อไป ต่อไปเป็นหม้อร้อน โอเคครับ พี่คิดก็จะทำนะ หม้อร้อนอันนี้ นะ
Pour it all in.
ไม่ต้องเอาครึ่งเดียวก็พอหรอก ทีละครึ่ง อันนี้นะคะ ตัวทำความร้อนนะคะ เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน อ่ะ นี่นะ โอเค คิดใส่ลงไปลูกใส่น้ำลงไป เคตันไม่ต้องเข้าใกล้มาก เดี๋ยวมันจะฟูๆขึ้นมา ใส่ไปอีกลูก half of that bottle ครึ่งขวดลูกใส่ไปครึ่งขวด เคตันไม่ต้อง เคตันไม่ต้อง ใส่ไปอีกนิดนึง ใส่ไปอีกนิดนึงลูก โอเค พอแล้วครับ ไม่ต้องใส่ให้เยอะมากนะคะกำลังดีเนี่ยอันนี้ เคตันใส่หมดเลย โอเค เห็นไหม เห็นไหมมันเริ่มปุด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 แล้วนะ ก็รีบเอาอันนี้ไปครับ ใส่เข้าไป เคตันหลบ คิดหลบ ทางนี้นะ แม่ใส่ถูกทางไหม
Makes it hot?
อุ้ยแม่ใส่น้ำเยอะไปแน่เลย โอเคค่ะ ปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ 15 นาที
Wrong way.
Wrong way ลูกเอาลูกฉันสอนนี่
That makes it hot.
<laughs> โอ เค เดี๋ยวอีก 15 นาทีมาดูกัน ไม่รู้ว่าได้ยินกันหรือเปล่านะ มันจะมีเสียงเดือดนะคะ มีเสียงน้ำเดือดนะ ปุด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 อยู่นะ ส่วนตรงนี้มันก็จะมีรูระบายอากาศอยู่แล้วนะคะ เพื่อให้ไอมันระบายขึ้นมาไม่ต้องกลัวว่ามันจะระเบิดนะ เห็นไหมเห็นไหม เริ่มเห็นเยอะกว่าเดิมแล้วแหละ เพราะว่ามันเหมือนเดือดเยอะขึ้นนะ มันจะเป็นไอขึ้นมานะ ตรงนี้ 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 มันจะเป็นไอไอ นี่นะคะ ไอไอขึ้น นี่ แต่อีกแป๊บหนึ่งได้กินแล้ว กลิ่นหอมเลยอะเรียบร้อยแล้วนะคะ 15 นาที มาดูผลงานเรากันเลย ว้าว ก็ยังมีเสียงปุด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 อยู่เลยนะ อุ้ยดูสิ ดูสิ เอาตะเกียบคุยดู น้องคิด เอาจะเอาเห็ด <laughs> อันนี้มันเป็นรสผักนะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์ ใครอยากจะได้เป็นหม่าล่า หรือเป็นรสอื่นที่เป็นเผ็ด หรือว่าเป็นซอสมะเขือเทศ มันมี tomato sauce ด้วยนะ ก็ไปเลือกแบบนั้นเอานะคะ นี่ อุ้ย อย่าชนเก้าอี้สิลูก
Let me cut in.
นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินให้ดูละกัน นี่ อุ้ย น่ากินมากแบบ โอ้ย น้ำลายไหล กลิ่นหอม เดี๋ยวเจอกัน เรียบร้อยแล้ว นี่ จะกินให้ดู แล้วไอ้ตัวที่มันปีความร้อนอยู่ข้างล่างนะคะ มันก็ยังเดือดเดือดอยู่นะ อุ้ย ช่วงนี้อากาศที่เนี่ยมันร้อนอะคนที่ชอบไปแคมป์อะ มันก็คือแบบแจ่มมากเลยนะ ขอชิมน้ำซุปก่อนละกัน ไม่รู้ว่าเป็นรสอะไรนะ เฮ้ย อร่อยไม่แย่นะ มันดูเหมือนสีมันแดงเผ็ด แต่จริงๆแล้วมันไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดมาก คนที่ชอบกินเผ็ดน้อยกินได้อ่ะ ใครที่ซื้อรสนี้แล้วแบบว่า <coughs> โอ้ยพริกเข้าคอ ใครที่ซื้อรสนี้แล้วแบบว่า อยากจะได้เนื้อสัตว์มาเติมก็ได้นะ ใส่เนื้อสัตว์เองอ่ะ <coughs> มันอร่อยอ่ะ ยิ่งกินหน้าหนาวยิ่งดีนี่กินกลางแดดเลยร้อนเลย กินหน้าหนาวจะดีมากเลย นี่สาหร่าย วันนี้เอานี้ดีกว่า รากบัว รากบัวไม่ใช่ถูกนะเนี่ย อร่อย ไม่แย่ เพราะของที่นี่เขาชื่อดังอยู่แล้วอะ ขอบเคี้ยว ใครที่อยู่แคนาดาแล้วอยากกิน เดี๋ยวดูพิกัดนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์พิกัดเอาไว้ที่ ใต้คำอธิบายเลยนะ เข้าไปดูเลยนะคะ ว่าจะซื้อที่ไหนและราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวบอกสถานที่ซื้อให้แล้วกันนะ ไปลองตามกันดูเลย วันนี้ไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกับ Subscribe ด้วยนะ มันร้อนอ่ะ เฮ้ยชอบเผ็ด ชอบเผ็ด เป็นคนที่ชอบกินเผ็ด รสชาติคืออร่อยไม่ต้องปรุงเลยนะ มันใช่เลยอ่ะ เย้ อร่อย ผ่านไปประมาณ 40 นาทีแล้วนะคะ ความร้อนมันก็ค่อยๆลดลงนะคะ มันก็ยังมีอยู่บ้างเห็นไหม ไอ้ถุงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบถุงแข็งๆนะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นถุงแบบแข็งๆอ่ะ นี่นะ ไม่รู้มีอะไรอยู่นะคะ เราคงไม่แกะดูนะ ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้ เวลาที่มัน ตอนแรกที่มันยังไม่พองมันก็จะเป็นแบนๆแบนๆนะ แต่พอมันร้อนมันพองแล้วเหมือนข้างในมันพองขึ้นแล้วมันก็มีความแข็งข้างในอ่ะ ไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรนะคะ ที่ทำให้เกิดความร้อน